Ultraman Card Game
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอคลิปนี้ผมจะมาพากย์การแข่งขัน Ultraman Card Game รอบชิงชนะเลิศงาน Ultra League Galaxy Cup ประจำเดือนกันยายนที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าพร้อมแล้ว buddy go ก่อนจะไปเริ่มคลิปรอบชิง เรามี list deck ให้ดูด้วยนะครับ list แรกครับผม Alien Baltan ครับผมมีการ์ดแค่ สาม แบบใน deck เริ่มกันที่แบบแรกครับเลเวลห้าครับ Alien Baltan การ์ดใบนี้ใส่กี่ใบก็ได้ใน deck ยืนเป็น single active once per turn ครับ สามารถนำบอลตันครับ สาม ใบจากช่อง drop ออกนอกเกม ต่อจำนวนบอลตันบนสนามครับ จะได้บวก หนึ่งพัน ตามบอลตันนะครับ ก็คือเอาบอลตันสามใบนะครับ ออกนอกเกมก่อนแล้วเลือก หนึ่ง ตัวครับ แล้วบวกพลังตามบอลตัน ถ้ามีบอลตันถึง สี่ ช่องนะครับ จะได้บวกพลังถึง สี่พัน ไปต่อกันที่บอลตัน cost หกครับ การ์ดใบนี้ใส่กี่ใบก็ได้ใน deck ครับ ยืนเป็น single หรือ double เมื่อ character นี้ลงสู่สนามครับ สามารถนำการ์ด character level หนึ่งของคู่แข่งครับ ออกนอกเกมได้ ตัดตัวเลเวลหนึ่งของคู่แข่งได้นะครับ ไม่ให้ขุดกลับมาเล่น และบอลตันแบบสุดท้ายครับบอลตันเลเวลหกครับ ยืนเป็นซิงเกิลหรือ double active once per turn ครับ ส่ง สาม ใบจาก top กองครับ ลงหลุม ต่อจำนวนไคจู สอง ใบครับผมที่โม่ออกไปนะครับ character นี้จะได้บวก หนึ่งพัน จนจบ turn นี้นั่นเอง เทคสรุปก็คือโม่ สาม ใบครับ ต่อไคจู สอง ใบครับ บวก หนึ่งพัน ซึ่ง deck นี้ติดไคจูทั้งหมดนั่นเอง ต่อไปครับเป็น list อาร์คกับ Ultraman Z นั่นเองนะครับผม โดยอาร์คนะครับผมใส่การ์ด cost หนึ่งมา สอง แบบ แบบแรกครับผม จั่วสองเก็บ หนึ่ง และแบบที่ สอง ครับ สู้กับ Power เกรดบวก หนึ่ง นั่นเอง ส่วนของ Ultraman Z Level หนึ่งครับ ลงมาจั่วสองครับ เก็บการ์ดในมือ หนึ่งใบลงใต้กล่อง ใส่มาแบบเดียวเลยนั่นเอง ไปต่อกันที่ Level สอง ครับผม โดยอาร์คนะครับ จะมีตัวลงมาโม่ห้า หยิบซีนได้ หนึ่ง ใบนะครับ แล้วมีวานิลาที่ยืนเป็น double นะครับ พลัง หนึ่งหมื่นสองพัน และอาร์คอีก หนึ่ง ใบครับ double ครับ มีความสามารถยืนเป็น double ครับ เมื่อลงสนามครับนำหลุม หนึ่ง ใบของคู่แข่งออกนอกเกมได้ และฝั่งของ Ultraman Z ที่เป็นเลเวลสองครับ มีความสามารถลงมาเปิด ห้า ใบครับผม หยิบซีนจากในนั้น หนึ่ง ใบขึ้นมือได้ และ Ultraman Z แบบที่ สอง นะครับผม ก็คือเก็บการ์ดจากมือ สอง ใบลงใต้ deck และจั่วตามที่เก็บนะครับผม ถ้าเก็บ หนึ่ง ใบก็ได้จั่ว หนึ่ง ใบนั่นเอง และส่วนโค้งด้านบนนะครับผมที่เป็นเลเวลสามครับ Ultraman อาร์ครับผม แบบแรกครับเป็น double หรือ triple ครับ เมื่อลงสนามครับ สามารถเอาซีนที่เป็นราวหนึ่งหรือต่ำกว่านะครับ ลงมาแปะได้เลยนะครับผม อ่า ถ้าคู่แข่งมีซีนอยู่แล้ว เราสามารถแปะทับได้เลยนะฮะ และอีกแบบหนึ่งครับผม เป็น Active Once per turn ครับผม โม่กองการ์ดสามใบครับผม ลงหลุมครับ แล้วก็เลือก type หนึ่ง type นะครับ แล้วบวกให้ type บนสนามของเราทั้งหมดบวก หนึ่งพัน ถ้าโม่ได้ basic ก็ชี้ basic ทั้งหมดนะครับผม ส่วนมากก็ชี้ basic ครับ เพราะว่า อาร์ กับ Z ติด basic หมดเลย ไปต่อที่ฝั่ง Ultraman Z ครับ เลเวลสามครับผม มีแบบเดียวนะครับ เป็น double หรือ triple ครับ Active แล้วก็เป็น สาม ครั้งต่อ turn นะครับ สามารถดิสมือ หนึ่ง ใบครับ บวก Ultra Hero บวก หนึ่งพัน ทำได้ถึง สาม ครั้ง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไปเริ่มคลิปรอบชิงกันเลยครับผม เป็นฝั่งซ้ายนะครับที่ได้เป็น leader นะครับผมอ่าโอเคครับเปิดราวแรกครับผมเป็น Alien Baltan นะครับผมอ่ากับฝั่งขวาครับ เป็นลงมาจั่วสองครับเก็บหนึ่งครับผมเป็นเลเวลหนึ่งครับแต่ว่าอย่าเพิ่ง combat พลังนะครับผม ทำทีละอย่างนะครับก็คือไล่ phase ไปนะครับมีตั้งแต่ auto active แล้วก็ combat พลังนะครับผม โอเคครับจั่วครับโดย deck บาลตันนะครับผมจะแข็งมากนะครับเล่นการ์ดสองใบเท่ากับฝั่งขวาครับผมถึงสามใบเลยทีเดียวเรามาดูกันว่าจะเป็นไงนะครับตอนนี้เขาก็ลงเป็น double นะครับลงการ์ดกันพุบพับเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคครับผมอ่า บาลตันนะครับผมเป็นเลเวลหกนะครับเป็น double นะครับในช่องที่สองครับผมแล้วก็น่าจะค่อนข้างกินเรียบนะฮะฝั่งขวาครับมี auto ครับเมื่อลงครับผมในช่องที่สองครับเปิดห้าหาซีนะครับผม โอ้เจอพอดีเลยครับ หยิบซีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เทคครับเปิดห้าฮะหาซีนเหมือนกันครับผมในช่องที่สองครับเมื่อกี้ใช้ในเทคของช่องแรกนะครับแต่รอบนี้ไม่มีนะครับผม โม่กองครับอย่างรวดเร็วนะฮะ แต่ว่าบาลตันก็มีโม่กองเช่นกันนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าจะกดไหมนะฮะ โอเคครับ รอบที่สามครับราวที่สาม โอเคครับเก็บหลุมก่อนครับโอ้โหหลุมไปไกลมากฮะ แล้วตรงนี้ครับจะแก้เกมยังไงถือว่าฝั่งขวาก็มาได้ดีครับผมฝั่งซ้ายก็ดีเหมือนกันแต่ตอนนี้ฝั่งซ้ายคือไปสุด max ครับผมก็คือสูงสุดเลเวลหกครับ อืมช็อตนี้ครับต้องแปลงร่างขึ้น triple แล้วครับฝั่งขวา ไม่งั้นอาจจะแพ้พลังบอลตันนะครับผม โอเคครับโอ้โหมี Ultraman อาร์คที่โมสามเราชี้ไทยได้นะครับโอเคครับมีแซดด้วยครับ แล้วก็ มีการเหมือนขอดูหลุมนะครับผมเพราะว่าบอลตันมีเทค เอ็กไซเลเวลหนึ่งต่ำเปล่าไปได้ครับโอเคครับหลุดออกไปแล้วฮะสองตัวครับ แล้วก็เทคครับลงมาเปิดห้าหาซีนเหมือนเดิมครับสอง ครับผมสามสี่ ห้าครับ โอเคครับบอร์ดนี้ก็บอลตันค่อนข้างได้เปรียบเลยนะฮะ แล้วก็เทคครับของอาร์คครับช่องที่สองครับโม่สามครับ แล้วก็ชี้ type basic นะครับผมบวก หนึ่งพัน ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้พลังก็จะเยอะมากครับเริ่มจากการวางลูกเต๋านะครับ เคลียร์เป็นตัวๆไปนะครับ บวกพลังนะครับ โอเคครับนอนแน่นอนครับช่องสามครับผมตอนนี้ครับผมก็ ฝั่งขวาชนะสองครับอ่า ราวที่สี่ครับ อาจจะต้องวัดกันตรงนี้ครับผมเพราะว่า ฝั่ง Ultraman นะครับผมสู้กับเด็กไคจูนี้จะค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าต้องใช้การ์ดถึงสามใบในการสู้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับอ๋อลงเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผม โอเคครับแล้วโดน Exile เลเวลหนึ่งออกไปอีกแล้วฮะ โอเคครับฝั่งขวาครับจั่วสองครับ แล้วก็เก็บการ์ดหนึ่งใบนะครับผมอ่า ทำเทคครับครบเรียบร้อยฮะ ฝั่งซ้ายเหลือมือใบเดียวครับผมจะรอดไหมฮะ ช่องที่สองครับกดเทคครับผม Active ครับอ่าบวกพลังอีกแล้วนะครับ ให้กับ basic ครับบวกพันพันฮะมีแค่นี้ครับ โหตอนนี้ สองสองครับผมวัดกัน ในรอบที่ห้าฮะ รอบที่ห้าอ่าโอ้โหฝั่งซ้ายหมดมือเลยครับเอื้อ ฝั่งขวานะครับผมเริ่มแย่แล้วฮะเพราะว่า ลงเป็น ตัวซิงเกิลนะครับผมลงมาเปิดห้านะฮะหา C นะครับ โอเคฮะเจอเจอซีนแต่ก็ น่าจะไม่พอแน่นอนครับเพราะว่ามีตัวเล็กสามช่องครับผมแพ้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้เราแข่งกันแบบสองในสามครับผมไม่เร็วมากจนเกินไปฮะ โอเคครับเริ่มกันต่อครับโอเคครับฝั่งขวาครับจั่วสองครับเก็บหนึ่งครับกับฝั่งซ้ายครับลงบอลตันมาฮะยืนไว้เลยฮะ โอเคครับแล้วช่วงคัดมือครับผมฝั่งขวาจะค่อนข้างได้คัดมือฝั่งซ้ายครับผมจะเป็น deck ที่มีการ์ดอยู่แค่ สามแบบเท่านั้นนะครับผมถ้าน้องๆสงสัยครับเปิด list deck ได้เลยนะครับ ผมมีสามแบบจริงๆครับ โอเคครับเราก็ไปกันต่อฮะ ช่องสองครับ ฝั่งซ้ายมาเหมือนเดิมครับ อาจจะเป็น trick ของบาลตันนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นสอง สามครับผม เป็นเลเวลสามที่มี text แค่ double นะฮะ แล้วก็เอ่อ ทำเทคครับผม กดโม่สามครับ โอเคครับแล้วก็ผ่านไปครับผม เป็นเทคของช่องที่สองนะครับผมที่กดทั้งสองฝ่ายโม่คนละสามครับ ช่วยเขาโม่กองนะครับ โอเคครับเปิดเป็นบาลตันหกครับมี Exile Level หนึ่งได้นะครับแต่ไม่รู้จะติดไหมครับแต่ว่า Tech Double ของ R ครับเอา C Level หนึ่งต่ำกว่ามาแปะนะครับผม แล้วก็สามารถ เหลือกด ไอ ทีครับผมแต่ว่าบาลตันนะครับผมเลือกกดเทคฮะโม่คนละสามครับต่อไคจูสองใบ จะได้บวก หนึ่งพัน นะครับผม แน่นอนฮะ ได้บวกแน่นอนครับบวก หนึ่งพัน ครับ เดี๋ยวผมมือฝั่งขวาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องหาเลเวลหนึ่งมายัดนะครับผม โอเคครับแล้วก็ Exile สามใบครับแล้วก็เลือกตรงกลางครับผมบวกพลังนะครับต่อบอลตันบนสนามผมก็คือนำบอลตันสามใบออกนอกเกมนะครับผมแล้วก็เลือกหนึ่งตัวครับบวกพลังตามบอลตันบวกได้ สามพัน เลยนะครับผมแบบบวกเยอะมากๆฮะ ถ้าบอลตันแบบหลายๆช่องนะครับผมก็จะบวกขึ้นไปอีกครับผม แต่เงื่อนไขก็คือนำบอลตันสามใบนะครับออกนอกเกม ช็อตนี้ ยากฮะ combat ครับ นอนสามครับผมแพ้เลยครับ ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมชัยชนะเป็นของ deck บาลตันนั่นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ